ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ ทางช่องนะครับผมครับวันนี้ ครับ โอปอนะครับผมจะมาเล่าความฝันให้ฟังนะครับผมตอนแรกก็ว่าจะไม่บอกนะครับแต่ว่ามันอดไม่ไหวจริงๆนะครับ FC ครับผมฝันดีมากเลยนะครับผมฝันว่าได้ จับอุจจาระนะฮะได้ลงไปเลยนะครับลงไปทั้งตัวเลยนะครับ FC ครับผมก็เลยอยากจะบอกนะฮะเมื่อคืนนี้ฝันแบบ จะๆเลยนะครับผมจะแจ้งเลยนะฮะ ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นความฝันนะครับผมถ้าตรงกับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนก็สามารถใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไปเดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามกันครับผมว่าความฝันจะเป็นแบบไหนนะฮะมาลุ้นพร้อมๆกันครับผม
ค่ะสวัสดีคะ
ครับสวัสดีครับส่วัสดีครับสวัสดี FC ครับแต่เช้า
อยากบอก FC แต่เช้า
ฝันครับผม ฝันแบบอยากบอกเลยนะ <laughs> งวดเมื่อกี้โอ้โหทะเบียนรถโอ้ยทำเส้นนะครับผมคือ จนท้ายบุบหมดแหละแต่ก็ไม่ออกนะครับน้องเสียดายเสียดายครับเสียดาย
บ่ออก มันสิมาออกงวดนี้บ่จัก
078นะครับผมเน้นแต่078เยอะนะครับ
สิออกงวดนี้บ่จักกันไว้จัก5 บาท10 บาทแน่
แม่นครับ
มันมักย้อนหลังเสียเด้เห็นบ่เบิกทรัพย์ซื้อฝันได้903มาออกย้อนหลังเจ็บใจคือหยังนี่พี่น้อง
ใช่ 078
เพราะว่าของเรามันมักย้อนหลัง
ครับ
ฝันจังไดเมื่อคืนฝันครับ
เอามันผมฝันสองรอบ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยคือฝันว่าได้ไปวัดป่าอย่างหนึ่งเนาะแล้วไปเจอศาลแดงครับผมไม่รู้ว่าศาลแดงอยู่ตรงไหนเนาะ อันนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยนะครับเนาะเพราะว่า ลงไปในเหวมันจะมีศาลแดงอยู่ นะครับแล้วทีนี้พวกผมเนี่ยก็ไปฉี่ อยู่ ข้างศาล แต่ว่าไม่เคยได้ไปฉี่ที่ไหนนะ ในความฝันนะครับมีหลายคนมากเลยที่ไปฉี่ข้างศาลนะครับ พอหันไปอีกทีโอ้ยเป็นศาลแดงศาลใหญ่เลย นะครับผมศาลแดงศาลใหญ่เลย นะครับแล้วทีนี้ก็จะเดินขึ้นไปบนวัดปรากฏว่าต้องเดิน ฝ่ากองอุจจาระหรือกองขี้อะไรเนี่ยครับผมเต็มตัวหมดเลยนะก็มีคนดึงแขนกันขึ้นเนี่ย
อืม
ผมว่าเลขที่ไปจุดธูปวันนั้นน่ะก็เลยมีความมั่นใจนะครับไปจุดธูปวันนั้นนะฮะ แต่เป็นเลขภูมิที่วัด
ตัวใดเนาะจุดธูป
อะไรนี่
ปู่บังบดน่ะบ่
761หรืออะไรเนี่ยที่ปู่บางบทนะครับผม
เอาลงไว้นำแน่
อันนั้นเลขปู่นะครับผม761
อันนี้ เลขปู่ฝันเกี่ยวก็ต้องได้ลงไว้โลด
761มันอาจจะหลายตัวไม่ลงดีกว่า ขอพูดแล้วกันเนาะ761แต่ว่าไอ้ที่จุดสำคัญคือเมื่อคืนเนี่ยฝันเพิ่งฝันเนี่ยผมฝันว่า ขับรถ มี Lamborghini มีซุปเปอร์คาร์นะครับผมฝันว่าได้ซุปเปอร์คาร์นะครับผม
ปาดสิบ่รางวัลที่หนึ่งพุ่นบ่จังสิได้
ก็ขับรถไปเนี่ย ฝันขับซุปเปอร์คาร์เนี่ยโอ้โหเสียงดังลั่นเลยนะครับผมขับซุปเปอร์คาร์ นะครับขับไปไปเจอทางโค้งทางหนึ่งนะครับแล้วทีนี้มันมีรถทัวร์ มาคว่ำนะครับ รถทัวร์มาคว่ำแล้วทีนี้เห็นผู้เสียชีวิตเนาะ ครับ25ศพนะครับผมอันนี้ในความฝันผมนะ ฮะ25ศพโอ้โหเลือดแดงเต็มอยู่ นะครับเป็นคนที่รู้จักด้วยนะครับผมเป็นรุ่นน้องเป็นที่รู้จักด้วยนะครับเพิ่งฝันล่าสุด แล้วทะเบียนไม่ใช่ทะเบียนรถที่ติดไว้อยู่ข้างรถทัวร์แต่ว่า6636เนี่ยฮะ66แล้วก็ขีดแล้วก็36นะครับผม
รถทัวร์คว่ำ
ครับผม เขาก็เลยเขาก็เลยโบกรถให้ผมไปก่อน
จ้า
ผมก็เลยเห็นน้องที่รู้จักกันนั่งกำลังเก็บศพกันอยู่ห่อศพกันอยู่ อย่างเงี้ยครับผม ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาเอ้า มัน ทำไมมันตรงอย่างนี้นะผมก็เลย ขนลุกเลยนะครับผม25ศพมันตรงกับตัวเลขที่ชอบพอดีนะครับผม ครับ ก็เลยตรงนั้นแหละครับผม
คือเอาง่ายๆว่า เสี่ยงเลขไว้แล้วสุดนี้
ครับ
ฝันว่าได้แลมโบกินี
ฝันว่าได้ลัมโบกินี
ก็มาฝัน25อีกแม่นบ่ค่ะ
<laughs> คือ25ศพครับผม ที่เห็นจะ
เอาตัวเน้นวงกลมไว้เนี่ยค่ะ
นี่เลยครับผม เน้นให้นะครับผม
แต่เก่าเราฝันแม่นเลยพี่น้องชุดก่อนกับ4งวดติดเนาะ
ครับ
หลุดงวดที่5
ให้สมมุติว่ากรณีเช่น36อย่างเงี้ยก็กลับหัวเอานะครับผม
กลับให้นำแน่ต้องกลับให้นำดิเพิ่นสิว่ามันบ่เข้า
ครับเป็น 39นะครับ 39 นี่ครับผม39นะ
กลับไปโลด 99ก็ออกไปแล้วเนาะบ่หันบ่ฝันนะ
ครับ แล้วก็ 65
<laughs> โอ้โหเป็น 99
นะครับ
ค่ะ
จะเน้นอยู่แค่ประมาณแค่นี้แหละครับผมก็มีอี36กับ25นี่แหละครับผมที่เน้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าได้เห็นเป็นตัวเลยส่วนที่ว่าได้ลุยป่าขี้นั่นคือดงขี้แหละ
แต่
ก็คือว่าอันนี้เป็นเลขของภูมิวัดนะครับ
ว่าหันบ่ได้เลขอันฝันไปอันเห็นศาลน่ะ บ่มีเลขมีหยังขึ้นเลยในความฝัน
เห็นแต่เลขทูบแหละครับผม หรือว่าเราไปเราคิดหลายหรือเปล่ามันก็ไม่น่าใช่นะเพราะว่าผมเป็นนอนคนที่นอนแบบสบายนะ
อืม อืม
เออก็เลยไม่ค่อยจะฝันเท่าไหร่นะฮะ นี่แหละครับผม แต่ว่าเมื่อคืนฝันปุ๊บนี่คือ อยากบอกเลยนะครับแต่เช้าเลยขอแต่เช้านะครับขอโชคฝากพ่อแม่พี่น้อง FC แต่เช้า
เอาลงเลขธูปไปนำแน่เขียนว่าธูปว่าไง ธูปมันศาลแดง ศาลแดงวัดปู่บางบทที่
ทูบ
ไปเฮ็ดคลิปมื้อนั้นเนาะ
761 ใช่ครับผม
761บ่
อืม เห็น
761 167นี่ล่ะเนาะจื่อบ่ได้ปานใด
เห็น 761นะครับเลขธูปนะครับแต่ว่าจะตรงกับของท่านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่า761หรือเปล่าแต่ว่าผมเห็นในธูปอะ761
ค่ะ อืม
ครับแต่ว่าได้ลุยดงอุจจาระเนี่ยนะก็เลย <laughs> มีคนมาดึงแขนขึ้นก็คือเปื้อนกันทั้งหมดเลยครับคือ ไปยืนฉี่อยู่ข้างศาลนะครับก็คือไปฉี่อยู่ในป่าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมองไปมองมาก็คือเจอศาลเนี่ยศาลสีแดงอ่ะ
ค่ะ
เออก็มีแต่ภูบางบทเท่านั้นที่มีศาลสีแดงอยู่
เดี๋ยวไปเฮ็ดคลิปเนาะ
แล้วเป็นจอมปลวกอีกต่างหากนะฮะอืม
เอากะ ตั้งสัจจะว่าคันมีโชคมีลาภสิไปเฮ็ดซอยเพิ่นเด้
ครับ
เพิ่นลงครัวเพิ่นพังบ่โอปอ
โรงครัวพังครับผม
อันปวกกินแม่นบ่ปู่เว้ามื้อนั้นปู่อยากได้ใหม่ว่าซั่นมันสิล่มล่ะมันสิล่มทับปู่เป็นหม้องปู่นั่งสันข้าวบ่โอปอ
ครับ <laughs> ใช่ครับ ก็
หลังคารั่วบ่อยู่หั่น
ตัวเลข รั่วครับผม
แต่ได้โตนแล้วเนาะ
ตัว ครับตัวเลขก็ที่ติดอยู่ข้างรถก็มี66กับ36นะครับ
ว่าสิ อืม
แล้วก็25อายุ
ค่ะ
ไม่ใช่อายุดิจำนวนคนที่เสียชีวิตนะครับ
หรือเพิ่นสิมาให้โชคบ่จักว่าอยากเฮ็ดหลังคาให้อันโบสถ์ศาลาให้เพิ่นแหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าได้ขับแลมโบกินี่นะไอ้ได้ขับซูเปอร์คาร์
เนาะ อืม เพราะว่ามื้อนั้นเว้าเปยๆกับปู่ว่าถ้าถูกเลขหลายสิมามุงให้ใหม่ดอกหลังคามันรั่วไปเบิดแล้ว
ครับผม
เสาก็ปลวกกินเสาไม้ยูคาแม่นบ่ต้นน้อยๆหนึ่ง
ครับ
สิล้มแล้วแต่ได้โตนเพิ่นพี่น้อง
ก็ ขอให้มีโชคมีลาภเนาะ
ค่ะมีโชคมีลาภงวดนี้ก็ช่วยเพิ่นสร้างได้เนาะค่ะเนาะ
จะได้ ร่วมบุญกับปู่ ครับผม
มื้อนี้ก็ขอบคุณโอปอที่แบ่งปันแนวทาง ฝันเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดคอมเมนต์มาได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าวงกลมใบก็เป็นตัวเน้นล่ะค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ